ทั้ง 5 ท่านนะคะจะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ ให้ทุกๆคนเนี่ยได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า the future of food อนาคตของการที่เราจะบริโภคอาหารเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ธัญนลินก่อนเลยค่ะ วันนี้เราพูดเรื่องอาหาร functional drink เราเคยได้ยิน แต่ functional food เนี่ยน่าจะเป็นเทรนด์ที่กำลังมาในช่วงนี้ อยากจะรบกวนช่วยเล่าให้เราฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ ได้เห็นภาพที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นว่า functional food คืออะไร และเทรนด์ในตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
โอเคค่ะ ก็ ง่ายๆค่ะ จริงๆ เราได้ยินทาง functional food functional drink จริงๆ แล้วคล้ายๆกันค่ะ ถ้าเราคิดถึงอาหารปกติเนี่ย เวลาเรากินอาหารปกติเราอยากจะได้ความอิ่ม อยากได้สารอาหารใช่ไหมคะ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันทั้งหลาย แต่ว่า functional food หรือว่า functional drink เนี่ยมันมากกว่านั้นค่ะ มันเป็นอาหารที่ไม่ได้อยากได้แค่ความอิ่มหรือโภชนาการ แต่อยากได้ความ extra มากกว่านั้น เช่น เราอยากได้ probiotics ที่มาช่วยในเรื่องสุขภาพของลำไส้ของเรา เราอยากได้ antioxidant บางอย่างที่มาช่วยฟังก์ชันต้านอักเสบในร่างกายของเรา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ แต่ว่าถ้าถามว่าไอ้เจ้า functional food functional drink เนี่ยมันต่างกับอาหารหรือว่าเครื่องดื่มทั่วไปยังไง คิดง่ายๆค่ะ หรือว่าต่างกับอาหารเสริมวิตามินยังไง อย่างนี้ดีกว่า ถ้า functional food functional drink เนี่ยโดยทั่วไปก็คืออยู่ในฟอร์มของอาหาร อยู่ในฟอร์มของเครื่องดื่มปกตินะคะ แต่ถ้าเป็นพวกอาหารเสริมวิตามินเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของผง เป็นแคปซูล เป็นเม็ดยาค่ะ แต่ถ้าเป็นพวก functional food functional drink เนี่ยเรากินเขาเราอิ่มด้วย แต่ถ้าเป็นพวกอาหารเสริมพวกวิตามินเนี่ยก็คือกินแค่เหมือนเสริม อย่างเช่นเราอยากได้วิตามินซีเราก็ทานวิตามินซีเม็ดควบคู่เข้าไป ก็คอนเซปต์หลักๆประมาณนี้ค่ะคุณได
คราวนี้พูดถึงเรื่องของเทรนด์บ้างดีกว่าค่ะ เทรนด์ในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะในแง่ของ functional food ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของเทรนด์นะคะ ถ้าเป็น functional food เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว หลักๆเนี่ยมันไปค่อนข้างหลากหลายค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราอย่างเช่น ถ้าเป็นผู้สูงวัยก็อาจจะอยากได้ฟังก์ชันหนึ่ง ถ้าเป็นเด็กก็อาจจะอยากได้อีกฟังก์ชันหนึ่งหรือว่าเป็นคนทำงาน อันนี้ก็จะไปตอบโจทย์มากขึ้นเดี๋ยวอาจารย์ท่านอื่นๆจะช่วยขยายความต่อค่ะ
ได้ค่ะงั้น